สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้งสามลิงก์ด้านล่างนะฮะโอเคมาเริ่มต้นพูดคุยกันดีกว่านะครับก็สำหรับโปรแกรมวันที่สิบสองนะครับของเดือนนี้เราเนี่ยจะมีโปรแกรมทัวร์ช่วง pre-season เกมแรกนะครับที่เราต้องพบกับลีดยูไนเต็ดนะฮะที่ออสโลนอร์เวย์นะครับเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะฮะก็อย่าพลาดชมนะครับซึ่งเรื่องของทัพนักเตะทางสโมสรได้มีการออกมายืนยันยี่สิบหกนักเตะที่จะพบกับลีดนะฮะเป็นทัพนักเตะภาพรวมนะโดยที่ผู้รักษาประตูครับก็มีทอมฮีตัน นาธานบิชอป มาเตโควานะครับนี่คือสามผู้รักษาประตูที่ทางเทนฮากเลือกใช้นะครับแนวรับเนี่ยก็มีอารอน วิซาก้า มาร์คูราโด ราเฟลวาราน ลิซันโดรมาร์ติเนส ลิสเบนเนสนะฮะ วิลฟิส อาบาโด เฟอร์นันเดส แบรนดอน วิลเลียมนะครับนี่คือบรรดาแนวรับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางก็มีในรายของเฟร็ด เมสันเมาส์ คอบบี้ไมนูนะครับฮันนิบาลเวสบี้ แดนกอล โทบี้ คอยเยอร์นะครับแล้วก็อิซักเฮนเซนอารอนนะครับแม็กซี่โอเยเดเล่นะครับแล้วก็มีชาลีซาเวสนะครับกองหน้าเนี่ยก็มีอามัดเยโร่นะครับจาดอนซานโช โชลาโทริเล่นะครับแอมเมอแรนแล้วก็มีฟอร์สันรวมไปถึงโจฮูกิวนะครับเป็นพวกแบบแนวรุกแล้วกันนะครับถ้าเอากองหน้าเนี่ยก็มีในรายของโจฮูกิวนี่แหละที่มีโอกาสลงเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดดังกล่าวหรืออาจจะมีการขยับปรับเปลี่ยนเอาในรายของอามัดเยโร่หรือเปล่านะครับก็เล่นได้เหมือนกันนะฮะโอเคนี่คือทัพนักเตะนะครับส่วนนักเตะที่ขาดหายไปครับก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาวนะครับตามข้อมูล เอ็ม อี เอ็น เนี่ยมีการเปิดเผยกันออกมาครับว่าไม่มีรายชื่อของดีเนสันแล้วก็มาร์ซิยาวรวมไปถึงดอนนี่ฟาดาเบกเนื่องจากในรายของมาร์ซิยาวเนี่ยนะฮะก็อยู่ในช่วงฟื้นฟูเรื่องของสภาพร่างกายนะครับหรือเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาก็ให้ลงซ้อมเรียกความฟิตเรียกความสมบูรณ์แบบกับทางสโมสรไปก่อนนะครับดีเนสันก็เพิ่งกลับมาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเรียกความฟิตเช่นเดียวกันแล้วก็ในรายของดอนนี่ฟาดาเบกก็อยู่ในข่ายที่จะต้องมีการเรียกความฟิตเพิ่มเติมถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นว่ามีการลงซ้อมไปแล้วเบื้องต้นก็ตามนะครับนี่คือมุมมองในเรื่องที่ว่านักเตะทั้งสามคนเนี่ยไม่พร้อมนะแล้วก็มีอาการบาดเจ็บหนีบมาตั้งแต่ช่วงท้ายซีซั่นแล้วก็ต้องมาเรียกความฟิตกันใหม่หมดนะครับก็คือยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละก็เลยไม่ได้มีการเรียกรายชื่อผู้เล่นเหล่านี้ไปร่วมกับทีมด้วยนะครับแต่เกม pre-season ที่เหลืออื่นๆเนี่ยอาจจะมีส่วนร่วมก็ได้นะครับเพราะว่ามันสามารถเรียกตามไปได้ทีหลังนะครับอีกมุมมองหนึ่งสังเกตได้ว่า ทั้งสามคนเนี่ยมีเรื่องของข่าวการย้ายทีมครับบางทีเนี่ยอาจจะเป็นการถนอมเรื่องของสภาพร่างกายก่อนย้ายก็ได้นะครับเพราะว่าทั้งสามคนมีอาการบาดเจ็บมาถ้าเกิดเจ็บซ้ำการย้ายก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถนอมร่างกายกันเอาไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นดีนาสันก็มีข่าวย้ายไปฟอเรสต์นะฮะแบบถาวรตอนนี้ฟาเดเบกก็มีโอกาสย้ายเช่นเดียวกันมาร์ซิยาวก็มีโอกาสย้ายเช่นเดียวกันนะครับนี่คืออีกมุมมองหนึ่งแล้วกันว่ามีโอกาสย้ายก็เลยทำให้ทางเทนฮากไม่ได้แบบมีการเลือกใช้เพราะว่ากลัวเจ็บซ้ำนะครับแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของความฟิตที่ยังไม่ถึงในระดับที่เทนฮากต้องการนั่นแหละก็เลยไม่ได้เรียกเรื่องของสามนักเตะสามรายนี้ไปร่วมเล่นเตะกระชับมิตรเกมนัดแรกด้วยนะครับส่วนเรื่องของอนาคตของทั้งสามคนเนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวออกมาแบบทุกวันอยู่แล้วนะฮะว่ามีโอกาสย้ายเนาะแล้วก็มีการ confirm เกี่ยวกับเบอร์เสื้อนักเตะดาวรุ่งนะครับก็มีการยืนยันเพิ่มเติมมีในรายของคอปปี้ไมนูนะฮะที่สวมเสื้อหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับแล้วก็มีมาร์ตี้โควาผู้รักษาประตูดาวรุ่งก็เบอร์สามสิบแปดอาบาโรเฟอร์นันเดสเบอร์สี่สิบสองนะครับแล้วก็แดนกอร์เบอร์สี่สิบสี่ด้วยกันนะครับ confirm ตามนี้ส่วนดาวรุ่งที่น่าจับตามองเนี่ยนะฮะก็ยกให้เป็นในรายของแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวาดาวรุ่งสองรายนี้ครับก็คืออัลวาโรเฟอร์นันเดสรวมไปถึงมาร์คคูราโดนะครับซึ่งมีโอกาสโชว์ฟอร์มเด่นเหมือนกันในช่วง pre-season รอบนี้นะฮะแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าก็คือโจฮูกิลนะครับที่ผลงานดีกับชุดเยาวชนนะครับกดไปทั้งหมด สี่สิบหก ประตูจากการลงเล่น แปดสิบ เกมให้กับชุดเยาวชนของแมนยูนะฮะแล้วก็อยู่ในช่วงวัยที่ดีด้วยที่จะมีการปลุกปั้นนะครับก็มารอดูกันว่ากองหน้าดาวรุ่งรายนี้จะมัดใจเทนฮากแล้วก็แฟนผีได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดมัดใจได้ก็เป็นเรื่องดีครับที่แมนยูเนี่ยจะได้มีการผลักดันขึ้นมาเพิ่มเติมในช่วงซีซั่นใหม่นะครับส่วนการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงนะครับโดยที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยก็น่าจะเป็นในรายของทอมฮีตันไปก่อนเพราะว่าดีนาสันเนี่ยก็ไม่ได้มาด้วยนะครับรวมไปถึงเดวิดเดกาเนี่ยก็มีการแยกทางกับทีมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ครึ่งหลังอาจจะเป็นในรายของมาร์ตี้โควาก็ได้หรือว่านาธานบิชอปนะฮะแต่ผมมองว่าครึ่งหลังเนี่ยอาจจะเป็นในรายของมาร์ตี้โควาไปนะครับแล้วก็แนวรับครับทางฝั่งขวาเนี่ยน่าจะเป็นวันบิซาก้าไปนะฮะเพราะว่าดาโลก็ยังไม่มีรายชื่อยังไม่กลับมานะครับเซนเตอร์ตัวกลางก็ตัวจริงเนี่ยวารานมาร์ติเนสไปนะครับเหมือนเดิมส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็มีโอกาสเป็นเบรนดอนวิลเลียมนะครับไม่ก็อัลวาโรเฟอร์นันเดสที่ผลงานดีในระหว่างการยืมตัวก็มีโอกาสโดนดันขึ้นมาร่วมเล่นในช่วง pre-season แบบตัวจริงก็ได้ในเกมนัดแรกนะครับกองกลางนะครับเมสันเมาส์แหละก็มีโอกาสนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเฟร็ดนะฮะที่เป็น ตัว senior อยู่แล้วนะครับอีกหนึ่งรายเนี่ยนะครับก็ดูจากรายชื่อเนี่ยมันก็มีโควต้าอย่างเช่นดาวรุ่งก็คือฮันนิบาลเบสบี้แดนกอลโทบี้โคเยอร์อิซักเฮนเซนไอรอนนะครับโอเยเดเล่ชาลีซาเวสนะครับมันก็ในมุมมองผมนะอาจจะเป็นคอบี้ไมนูเมสบี้ชาลีซาเวสสาม choice เนี่ยอาจจะต้องมีการเลือกใครคนใดคนหนึ่งร่วมเล่นกับเฟรดแล้วก็เมสันเมาท์ที่เป็นตัวจริงนะครับส่วนแนวรุกนะครับก็ในมุมมองผมก็คือโจฮูกิลศูนย์หน้าตัวเป้านะครับแล้วก็มีเจดอนซานโชแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ยผมขอเดาว่าคาดการณ์กันออกมาว่าน่าจะเป็นอามาเดียโลในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวานะครับส่วนในรายของเอเมอแรนฟอร์สันโชราโชริทิเล่เนี่ยก็เป็นตัวหมุนเวียนกันไปนะครับโอเคตามนี้นะครับนี่คือส่วนตัวจริงคาดการณ์ในมุมมองของผมนะส่วนแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเรื่องราวต่อมากันดีกว่านะครับเป็นเรื่องของการเสริมทัพนะฮะซึ่งมันมีการเล่นข่าวออกมานะครับในเรื่องของการเสริมทัพของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ Daily Express เนี่ยมีการเคาะกันออกมาครับหรือว่าให้ข่าวกันออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอริก เทนฮากมีความต้องการนักเตะรายใหม่รวมๆกันแล้วเนี่ยหกนักเตะด้วยกันนะครับตอนนี้ได้มา หนึ่งถึงสอง แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีศูนย์หน้ามีกองหลังตัวกลางอีกมิดฟิลด์อีกหนึ่งรายนะครับแล้วก็อาจจะเป็นแนวรุกเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าก็อย่างน้อยๆเนี่ยหกรายแล้วกันนี่คือสิ่งที่เทนฮากต้องการตามรายงานจาก Daily Express นะฮะแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าแมนยูเนี่ยไม่มีเงินในระดับที่จะทุ่มซื้อนักเตะหกรายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่าแค่เมสันเมาส์เนี่ยก็หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทางออกเนี่ยมันก็คือการเทคโอเวอร์นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ทางเอริก เทนฮากเนี่ยก็กำลังรอให้ทางฝั่งเกลเซอร์เนี่ยมีการขายทีมแล้วก็คนที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์เนี่ยก็ต้องเป็นฝั่งของกาตาร์นะที่มีเงินทุนที่แบบพร้อมใช้งานจริงๆเข้ามานะครับแล้วก็การสานฝันให้กับเทนฮากในการซื้อนักเตะหกรายในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ตามที่เทนฮากต้องการนะครับส่วนหนึ่งรายรับที่แมนยูจะได้ก็คือการขายนักเตะบางรายออกไปด้วยนะครับอย่างเช่นแม็กวายที่มีรายชื่อแม็กโทเวเนเฟร็ดดอนนี่ฟาเดเบกหรือว่ามาร์เซียนะครับโอเคตามนี้ฮะนี่คือข้อมูลจาก Daily Press ที่มีการให้ข่าวกันออกมาครับว่าเอริก เทนฮากมีความต้องการเซ็นนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้หกรายด้วยกันนะครับแล้วก็ต้องมี choice เพิ่มเติมก็คือต้องเป็นท่านชีคจากฝั่งกาตาร์เข้ามาเทคโอเวอร์ด้วยนะฮะถึงมันจะสำเร็จนั่นเองอนาคตของวันบิซาก้าครับโรมาโน่ให้ข้อมูลออกมาครับว่าตอนแรกมันมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของวันบิซาก้าครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องมีการพูดถึงกันอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าผลงานของวันบิซาก้าเนี่ยดีขึ้นในช่วงครึ่งซีซั่นที่ผ่านมานะครับแล้วก็ลำดับความสำคัญตอนเนี้ยแมนยูเนี่ยเหมือนกับมีความสำคัญหรือว่าให้ความสำคัญในการเพิ่มเติมนักเตะตำแหน่งอื่นมากกว่าที่จะเป็นตำแหน่งแบ็คขวานะครับก็ตอนนี้เราได้เห็นว่ามีมิดฟิลด์มีผู้รักษาประตูมีกองหน้านะครับแล้วก็อาจจะเป็นเซนเตอร์แบ็คเข้ามาในลำดับต่อไปเพราะฉะนั้นตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยน่าจะยังไม่มีแบ็คขวารายใหม่เข้ามานะครับคือเราได้เห็นข่าวกับฟิมปงนะครับดูมฟรีสนะฮะของทางอินเตอร์มิลานเนี่ยแต่ว่าหลังๆเนี่ยข่าวมันเงียบไป เนื่องจากว่าดาโลก็เพิ่งต่อสัญญาวันบิซาก้าก็ทำได้ดีขึ้นพอใจกับผลงานภาพรวมที่เทนฮากต้องการทำให้ตอนแรกที่เราคุยกับฟิมปงไว้เบื้องต้นเนี่ยกระแสข่าวตอนนี้ลดหายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันฟิมปงก็หลังๆเนี่ยมามีข่าวเชื่อมโยงกับทีมอื่นมากกว่าแล้วนะฮะโอเคนี่คือข้อมูลจากโรมาโนที่ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับส่วนเรื่องของราสมุสฮอยรุนนะครับมีกระแสข่าว gossip จากอิตาลีครับอย่างคอเรเรเดโรสปอร์ตครับมีการรายงานกันออกมาครับว่าราสมุสฮอยรุนเนี่ยได้มีการสัญญาปากเปล่าหรือว่าสัญญาใจกับทางสโมสรแมนยูแล้วกันนะครับว่าเขาเนี่ยพร้อมย้ายหรือว่าอยากย้ายไปร่วมทีมแมนยูแต่เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องให้ทั้งสองสโมสรเนี่ยมีการทำข้อตกลงกันอยู่นะครับก็พูดง่ายๆก็คือราสมุสฮอยรุนเนี่ยต้องการอย่างชัดเจนแหละแล้วก็กำลังรอดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างอาตาลันตากับแมนยูที่จะมีการคุยข้อตกลงอย่างเป็นทางการกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยมันก็ยังคุยกันแบบไม่ลงตัวนะฮะเพราะว่าแมนยูก็เต็มที่ได้ไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับซึ่งทางอาตาลันตาเนี่ยต้องการประมาณหกสิบล้านประมาณนั้นนะฮะหกสิบล้านปอนด์บวกๆแล้วกันนะครับแต่ว่านักเตะเนี่ยใจอยากย้ายแล้วนะครับใจต้องการย้ายไปร่วมทีมแมนยูแล้วแล้วก็ได้มีการสัญญาใจกับทางฝั่งแมนยูว่าย้ายแน่นอนเพียงแต่คุยกันให้แบบลงตัวเท่านั้นเองระหว่างสโมสรส่วนทางฝั่งของสกายปอร์ตเนี่ยก็ออกมายืนยันนะครับว่าลำดับความสำคัญเกี่ยวกับตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยแมนยูสนใจแน่นอนครับแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับตำแหน่งนี้เป็นอย่างมากในช่วงซัมเมอร์ราสมุสฮอยรุนถือว่าเป็น list รายชื่อที่แมนยูเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่ว่าจะเอาอย่างไรเกี่ยวกับศูนย์หน้ารายชื่อนี้ดีนะครับสุดท้ายเนี่ยก็มีรายงานคล้ายๆกับฝั่งของอิตาลีครับว่าแมนยูสนใจแค่ไหนแต่ว่ามันก็มีช่องว่างเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินกันอยู่นะฮะที่จะต้องมีการเจรจากันพูดคุยกันให้มันแบบลงตัวนะครับซึ่งอาจจะมีการสำรวจถึงความเป็นไปได้ในการทำข้อตกลงโดยการที่ใส่นักเตะบางรายไปอยู่ในส่วนหนึ่งในข้อเสนอที่ยื่นให้กับอาตาลันตาก็ได้นะครับอย่างเช่นเราได้ยินข่าวว่ามีอามาเดียโลมีในรายของเมสันกินบูที่แมนยูอาจจะใส่กันเข้าไปก็ได้นะครับก็แมนยูกำลังดูหลายๆช่องทางนะครับที่แมนยูดูหลายๆช่องทางปัญหาหลักๆก็คือเม็ดเงินมันไม่มากพอนั่นแหละนะครับทำให้ต้องหาวิธีอื่นๆที่หาทางออกเกี่ยวกับการซื้อศูนย์หน้ารายนี้ได้นะครับเบนเจคอบครับก็มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของราสมุสฮอยรุนเช่นเดียวกันนะครับก็ได้มีการอธิบายนะครับว่าแมนยูจริงๆแล้วเนี่ยก็มีงบประมาณประมาณร้อยกว่าล้านปอนด์เท่านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ใช้เม็ดเงินส่วนใหญ่ไปที่เมสันเมาแล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูเรียบร้อยและแมนยูมีความต้องการเกี่ยวกับศูนย์หน้านั่นแหละนะครับที่พวกเขาต้องการตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วนะครับทางออกเนี่ยมันก็ต้องรอดูเกี่ยวกับการขายนักเตะด้วยนะครับที่อาจจะทำให้แมนยูเนี่ยมีรายรับเพิ่มเติมแล้วก็เอาเงินจุดเนี้ยไปเสริมตำแหน่งศูนย์หน้าอย่างที่ทางแมนยูต้องการซึ่งราคาเนี่ยนะฮะแมนยูเนี่ยดูเหมือนว่าเต็มที่ได้ก็ประมาณไม่เกิน สี่สิบห้าจนถึงห้าสิบล้านปอนด์นะครับคือเงินมันไม่เหลือแล้วถึงแม้ว่าจะขายได้แต่ว่าเงินก็ไม่รู้ว่าจะพอสำหรับการซื้อฮอยรุนอย่างที่ราคาของอตาลันตาตั้งไว้หรือเปล่าคืออตาลันตาเนี่ยตั้งไว้หกสิบบวกประมาณนั้นครับบางสื่อบอกว่าแปดสิบล้านได้เลยนะฮะอันนี้ก็ฟังหูไว้หูด้วยแล้วกันนะครับบางสื่อเคาะราคาค่าตัวไม่เหมือนกันเอาแบบตีเป็นวงกว้างก็คือหกสิบจนถึงแปดสิบล้านแล้วกันนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นในรูปแบบแบบนั้นเนี่ยแมนยูสู้ไม่ไหวนะครับถึงแม้ว่าจะขายนักเตะภายในทีมออกไปแต่เงินมันก็ไม่มากพอมันก็เลยเป็นปัญหาสำคัญมากๆครับเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินแมนยูก็อยากได้ศูนย์หน้าจะไปมองหาตัวหลักนะฮะตัวหลักก็แพงมากกว่าฮอยลุนเสียอีกนะครับก็ต้องให้เวลาในเรื่องของการพูดคุยแล้วก็การต่อรองราคากันต่อไปนะครับคืออตาลันตาก็ยังเสียงแข็งนะฮะแต่ว่าการพูดคุยเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในทิศทางเชิงบวกนะฮะแล้วก็ดีลเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าแมนยูทางฝั่งแมนยูเนี่ยอยากให้แบบมีการลดราคาลงมาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเพื่อมันมีช่องว่างในการเข้าพูดคุยกันนะครับถ้าเกิดลดราคาให้ไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ไหวจริงๆนะฮะนี่คือปัญหาแล้วก็เรื่องของความต้องการของทางแมนยูนะครับที่อยากได้ฮอยรุนนะครับแต่ว่าราคาไม่ขอเกินสี่สิบห้าล้านปอนด์ได้ไหมห้าสิบล้านปอนด์ได้ไหมนะฮะดีลยังไม่ล่มครับแล้วก็ยังมีการดำเนินการแบบต่อเนื่องซึ่งส่วนหนึ่งเราก็ต้องรอเคลียร์เกี่ยวกับตำแหน่งขาออกด้วยนะครับเพื่อนำงบด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตำแหน่งที่จะเซ็นก่อนหน้าที่จะเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยหรือเปล่านะครับมันมีลำดับขั้นตอนตามนี้นะฮะอ่ะโอเคนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ